ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท yuanta ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ลงชื่อเข้าใช้ แล้วกรอก Username Password เพื่อเข้าสู่ระบบ จากนั้นคลิกโปรแกรม Streaming ทำการยืนยันตัวตน ทู เอฟ เอ แล้วไปที่เมนูคลิก ใส่ symbol ที่ต้องการ หรือลูกค้าสามารถคลิกเลือกจาก Favorite ที่ตั้งไว้ได้ โดยในหน้านี้สามารถดูในส่วนของ Portfolio และ Technical Chart ได้ ในส่วนของ Technical Chart สามารถตั้งค่า Indicator ที่ต้องการ แล้วกด Save Chart โดยกำหนดชื่อที่ต้องการเพื่อเรียกใช้ในครั้งต่อไป ในการส่งคำสั่งเพื่อความสะดวกสามารถที่จะ Save PIN โดยการกรอก PIN กด I agree และกด Save PIN เพื่อลดเวลาในการกรอก PIN ในทุกครั้งที่ส่งคำสั่ง ในส่วนของ Position จะมีให้เลือกเป็น Auto Open และ Close ซึ่งแนะนำให้เลือกเป็น Auto ทิ้งไว้ได้เลย จากนั้นในส่วนของ Volume สามารถเลือก Volume ที่ต้องการ หรือปรับแต่งตามที่ต้องการได้เอง ฝั่งสีฟ้าจะเป็นฝั่ง Long และก็ฝั่งสีชมพูจะเป็นฝั่ง Short โดยสามารถดับเบิลคลิกราคาที่ต้องการบนพื้นสีฟ้าหรือสีชมพูเพื่อส่งคำสั่ง หลังจากนั้นจะมีหน้าจอ Confirm Order ขึ้นมาให้กดยืนยัน หากต้องการความสะดวกที่มากขึ้น สามารถตั้งค่าไม่แสดงหน้าจอ Confirm Order ได้ โดยไปที่เมนู More ด้านบน กด Setting Order Entry และเลือกแถบ Confirm Pop-up เป็น Off กด Apply จากนั้น Close ในการยกเลิกออเดอร์ สามารถกดยกเลิกออเดอร์บนแถบราคาที่ต้องการ โดยเลือกออเดอร์ที่ต้องการแล้วดับเบิลคลิกที่รูปถังขยะ โดยจะเรียงออเดอร์ล่าสุดอยู่ด้านบน หรือหากต้องการยกเลิกออเดอร์ทั้งหมดในราคานั้นๆ ก็สามารถกด Cancel All ได้เลย เพียงแค่คลิกก็สามารถส่งคำสั่ง TFEX ได้อย่างรวดเร็วทันใจแล้วค่ะ